สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ Happy Saturday ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 เช้าวันเสาร์สดชื่น
ครับ
วันเสาร์เราพบกันอีกแล้ว
ฮะ
ผมจะ
แป๊บเดียวนะแป๊บ
แม่
ฮะ
เดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็เสาร์แป๊บเดียวก็เสาร์
ครับ
ทำไมมี
เอ๊ะผมอัศจรรย์ใจว่า ทำไมคนโบราณจึงไปรู้ว่าวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์ ทั้งๆที่ดาวเสาร์ก็อยู่ไกลโขใช่ไหม ดาวพฤหัสก็อยู่ไกลโพ้น ทำไมท่าน เก่งจริงๆแล้วก็บางคนไปทำมาปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวันทำนองนี้
อืม นะ อืม
ไอ เดือนกุมภาพันธ์นั้นสี่ปีก็จะมียี่สิบเก้าวันบ้าง
อืม
ที่เหลือก็เป็นที่แปดวันบ้างอย่างนี้ คือต้องยอมรับว่า
เนอะ
มนุษย์นี่ เก่งจริงๆ
ไม่ไม่จะไม่ไม่รู้จะต่ออะไรแล้วใช่ไหมเอามนุษย์เก่งเลย
<laughs> เก่งจริงๆ
มนุษย์เก่ง
เอาอย่างอย่างดาวเนปจูนใช่ไหม
อืม
สมัยปัจจุบันเนี่ยเป็นเรื่องหมูหมูธรรมดาแหละเพราะมีกล้องดูดาว
ฮะ
อ๋อ
แต่คราวโน้นไปทำได้ยังไงรู้ได้ยังไงอ่ะ มันเป็นดาวเนปจูนดาวพลูโตดาวพฤหัสอย่างนี้
อืม เขาศึกษาดาราศาสตร์ แต่แต่ต้นมาเนี่ยคนไทยเก่งนะ ด้วยเครื่องมือเครื่องมือไม่ค่อยมีหรอกแต่ว่าสามารถที่จะรู้
ก็รัชกาลรัชกาลที่สี่ใช่ไหมตอนนั้น
ก้าวหน้าไปเรื่อยๆวันนี้เทคโนโลยีเต็มพรึบ
ใช่ไหม
โง่กันเป็นแถวเลย
<laughs>
เพราะอะไรฮะมีเครื่องมือดีแล้วเทคโนโลยีวางวางไว้บูชาก็ได้แล้วไม่ต้องทำอะไรกัน
ใช้ ใช้ไม่เป็น ที่เราเรียนนะจำได้ว่าที่ตำบลบ้ากอใช่ไหม
อืม
รัชกาลรัชกาลที่สี่พระองค์ก็ทายเลยว่าจะมีจันทรุ ไม่ใช่
ปราคา
สุริยะอุปราคานี่แหละพระองค์ทายแม่นทีเดียวแหละ
สุริยะ เอาท่านคำนวณดวงดาว
ไม่ใช่ทายเนาะ
ไม่ได้ทาย คำนวณ
<laughs> ลบลบ
ศึกษาดาราศาสตร์
ครับ
เพราะว่าเรื่องของดูดูดวงดาวหรือดาราศาสตร์เนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์
อืม
ที่ พิสูจน์ได้
นั่นแหละสิ
ไม่ใช่คำพยากรณ์ ถามว่าพยากรณ์นี่ทำไมพยากรณ์แม่นก็ดูจากดาราศาสตร์
เอาของจริงสิ
เอ้าเดินทะเลสมัยก่อนมีที่ไหนล่ะวิทยุ ดูดวงดาว
ดูดาว
ดูจนจำได้ทิศนี้ไปนี่ทิศนั่นไปนั่นใช่ไหมฮะ
ทหารเรือยุคก่อนนี่จะ น่าจะดูดาวเป็นทุกคนเนาะ
อ่ะอะไรอะไรอะไรที่สำคัญที่สุดอะ
อย่างท่านพลเอกประยุทธ์เกียรติเรียนเนี่ยท่านมีไอ้ไอ้กล้องนะนะ
ต้องดูเป็นนะ
มีกล้องมีเข็มไมล์มี คำนวณ คำนวณทิศทางเรือ เวลาจะยิงปืนท่านบอกว่า ขอให้มีสัญลักษณ์ในภูเขาสักที่ว่าล่องเรือไปนะอยู่บนเกาะนี่ ขอให้มีแสงไฟแป๊บๆนิดเดียวเท่านั้นแหละ
หนักกว่านั้นเดี๋ยวเขาซ่อม
แล้วก็จะสามารถไม่ใช่ยิงที่ที่ที่ไฟนะจะยิงไปอีกเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
เขาไอ้นั่นฮะ
คำนวณไม่พลาดอ่ะ
ตอนที่ผมไปไป อบรมนักทำลายใต้น้ำ คุยคุยหน่อยคุยหน่อย
<laughs> อะไรครับสอนนะ
<laughs> เขาอยู่บนบนเกาะ
อยู่บนเกาะ
เรืออยู่ในทะเล
เออ
ปล่อยสัญญาณแวบเดียว
รู้เลย
เราจะยิงไปที่นั่นให้ตรงด้วย แวบเดียวนะไม่ใช่เปิดรอเลยนะ
เหรอ
มีสัญญาณขึ้นแวบหนึ่ง ขนาด กว้าง
อ๋อ
เขาจำจุดแม่นมาก ขนาดที่เห็นนะประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่
ขณะที่เรือกำลังวิ่งนะ
แล้วก็ยิงไปจุดจุดนั้นได้ด้วย อ่าไม่ใช่เปิดไฟรอนะ
เชื่อ
แวบหนึ่งแล้วก็ดับปั๊บเนี่ยเขาเก่งได้เลย
อืม
นี่เขาเป็นกันซะขนาดนั้นเก่ง
เก่ง
มนุษย์เก่งเอาพูดอะไรคำสุดท้ายก็เหมือนเมื่อกี้
เออ มนุษย์เก่งอัศจรรย์ <laughs> อัศจรรย์
มนุษย์เก่งนี่ได้ปัญญามานะ
ได้
มีปัญญามานะมีปัญญามีสติปัญญาการค้นคว้า นะ แล้วได้มาจากไหนอ่ะ
นั่นแหละสิ
ทุกคนงงหมดอ่ะ
ตอน ตอนเรียนมสี่มห้าเรียนตรีโกณนะ
อย่าพูดถึงได้ไหม
สายแทนคอสอีก
อย่าพูดถึงได้ไหม
คำนวณเสาธงนะแค่เห็นแค่เงานี่ เสาธงนี่สูงเท่าไหร่นี่คำนวณได้เลยนะ
ผมว่าบางทีผมจะไอ เขาเรียกว่าจะอาเจียนเข้าใจไหมเวลามันเครียด
แค่ทำไมนะ
แค่ฟังเนี่ยผมยังฝันได้เลย ไม่รู้ทำไมนะ ถ้าฝันเวลานอนฝันเรื่องเรื่องวิชาเหล่านี้นะตื่นมาอารมณ์เสียคุณ
ทำไมอ่ะ โอ้แต่ถ้าใครเป็นแล้วเข้าใจได้ดีสนุกนะ
อ่าสนุก
ก็คิดว่าหมูนั่นแหละพอๆกับเท่าสุดคูณ
อืม นี่เราเราได้ยินเรื่องการที่ว่าทำแก้ไขสัญญาเกี่ยวกับมือถือมืออะไรเยอะแยะมาเนี่ยแต่เรื่องก็เงียบหายไป
อ๋อ ก็จะเงียบนี้ได้ไหม
เราก็คิดว่าเราก็คิดว่าเอ๊ะทำไมมันเงียบหายไปเดี๋ยวเราจะรู้ว่าวันนี้ปปชไม่ได้เงียบกับเรา
ใช่เอาไม่เคยหลับไม่ค่อยหลับเคยนอนเลย
นะ ปปชนี่คือทะเลฮะ
มีแค่เก้าคน
ทะเลไม่เคยหลับ
แต่ตอนนี้ก็ดีหน่อยมียกฐานะปปทเข้าไปช่วยแล้ว
เหลือแต่เพียงไล่จับไม่ได้ไล่ไม่เคยทันเท่านั้นน่ะ
และสำคัญก็คือเมื่อไหร่สนชผมจะได้ร่างกฎหมายว่า
อ้าว เมื่อกี้คุณบอกคุณจะคุยเรื่องอะไรฮะ
การทุจริตนี่อย่าให้มีอายุความ
หืม
ต้องเห็นใจปปชผมหน่อย
ไอ้ไอ้ไอ้รัฐมนตรีนะถ้าไม่มีอันนี้นะประชาชนจะผิดหวัง
ผมก็ป๊อตนี่แหละ
นะจะผิดหวังมากๆครับ
แสดงว่าไม่กล้า ก็ ข่าวดีนะครับ เมื่อวานที่โรงเรียน นาทวีวิทยาคมอำเภอนาทวี จังหวัดสงขลานะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์
อ๋อ
องคมนตรี
อดีตนายกนะเนี่ย
เป็นผู้แทนพระองค์นำสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่ราษฎรในพื้นที่อำเภอนาทวี ซึ่งได้ทูลเกล้า ถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจำนวนสองคน โดยทรงมีพระ พระมหากรุณาธิคุณมอบทุนประกอบอาชีพ และสิ่งของพระราชทานให้แก่ครอบครัวของนางสาวมาลีศรีสมบัติ และครอบครัวของนางสาวสุรารัตน์จำปาทอง ราษฎรในตำบลคลองทรายอำเภอนาทวี นอกจากนั้นยังทรงพระราชทานสิ่งของให้แก่ราษฎรในพื้นที่ อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา อีกจำนวนหกร้อยชุด พร้อมกันนี้ทางคณะแพทย์จากโรงพยาบาล รามาธิบดีได้ออกหน่วยบริการเคลื่อนที่ เพื่อให้บริการทางการแพทย์และทันตกรรม ขณะที่สำนักงานอัยการสูงสุดและสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ได้จัดนิทรรศการและรถบริการเคลื่อนที่ ให้ความรู้ด้านกฎหมายแก่ประชาชนในพื้นที่อีกด้วย ทางนี้นายเอกรัฐ หลีเสนรองผู้ว่าการจังหวัดสงขลา ในนามราษฎรชาวสงขลาได้เป็นตัวแทนกล่าวสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎรตลอดมา และจะได้น้อมนำกระแสพระราชดำรัสและแนวคิดทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงมาส่งเสริม และสนับสนุนให้ราษฎรในจังหวัดสงขลามีความเป็นอยู่ที่ดีต่อไป เรื่องของเรื่องก็มีราษฎรสองคนครับ คือนางสาวมาลีศรีสมบัติกับ ครอบครัวของนางสาวสุดารัตน์จำปาทองขอพระราชทาน เครื่องมือสำหรับทำการเกษตร
ครับ
ในหลวงก็ มอบ ฝากไปให้พี่น้องประชาชนอีกเลยหกร้อยชุด
เมื่อเมื่อเอ่อขอไป นะฮะท่านก็พระราชทานให้
ใช่
ครับ เห็นไหมไม่ทิ้ง
เห็นไหมล่ะ
รู้ว่าลำบาก
และเท่านั้นไม่พอคุณหมอจากโรงพยาบาลรามาธิบดีก็ไปตรวจฟันด้วยตรวจไข้ด้วย
แล้ววันนั้นสองคนสองสีพี่น้องเหมือนกัน ขอถนนเข้านา ซึ่งลำบากเหลือมากเหลือเกิน
ที่
เข้าที่นาตัวเองก็ไม่ได้
ที่ราชบุรี
อุตส่าห์ต้องเอาไม้ไปขวางคลองแล้วก็ถมคลองเอ่อ
ครับ
พาดคลองเอาเอ่อพืชไร่ออก
ครับ
ก็โดนเพื่อนทำลายทางซะอีก
อืม
มันถ้าทางออกทางเข้าไม่มีอะคุณ
ครับ
ทำไมมันได้ ทำไมได้ใจไม้ไส้ระกรรมกันซะขนาดนั้น
ใจดำ ใช่
นะ
ครับ
ท่านก็ เห็นไหมโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระทาน
อืม
ถนนถนนให้ โอ้
นะเราก็ดีใจครับ
คนไทยมีความสุขใจอย่างมาก
เมื่อคืนนี่
แล้วก็
เมื่อคืนนี่ไป
หาหาจะหาอะไร
ไปฟัง
ที่สุดอะไรไม่ได้แล้วฮะครับ
ครับเมื่อคืนนี่ไปฟังท่านนายก ทำไมเมื่อกับท่านอาทรคิดเลย ท่านนายกบอกว่า มีความจำเป็นจะต้อง ลอกคลองเพราะตื้นเขินมานานแล้วและไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยพี่น้องก็อยู่กับน้ำเน่าทรมานลำบาก อย่ากันนั้นเลย ท่านบอกว่าจะเริ่มตั้งแต่คลองหนึ่ง
ครับ
ปทุมธานี เรื่อยมาจนถึงคลองต่างๆในกรุงเทพมหานครด้วย ท่านก็บอกว่าพี่น้องไม่ต้องตกใจหรอก จะสร้างบ้านให้อยู่ใหม่ แต่ไม่ได้อยู่ฟรีนะ ผ่อนส่งระยะยาว
คือให้บ้านเป็นบ้านของตัวเองแต่ผ่อนส่ง
ครับให้ผ่อนส่งระยะยาว
ในใน ในราคาต่ำ
ก็คงสมมติตีราคาไว้เท่านี้
อืม
ก็ไม่ต้องมีดอกบุ้งดอกเบี้ยหรอกมีเท่าไหร่ค่อยๆผ่อนค่อยผ่อนค่อยผ่อน
ครับ ดีกว่าเช่าบ้านอยู่
ครับ
เสียค่าเช่าปีหนึ่งจบไปนี่หลายหมื่นแต่ปรากฏไม่ได้บ้าน
อืม อ่ะ
ถ้าเช่าซื้อแบบหลวงทำให้เนี่ยคุณเสียค่าเหมือนเสียค่าเช่านั่นแหละแต่คุณได้บ้านเป็นของคุณเอง
ใช่ ครับ
ความภาคภูมิใจมันมีเยอะอนาคตก็มั่นคงกว่า
อืม
ทำให้แบบนี้นะครับ
ก็เลยนึกถึงเห็นท่านนายกประยุทธ์ ก็เลยนึกถึงไอ้ ใครนะที่เป็นนายทหารที่ที่เป็นนักปฏิวัติและอยู่ โบลิเวียใช่ไหมน้องโดมตอนนั้นน่ะ
นักปฏิวัติเหรอเชเชกูวาร่านี่
มันไม่ใช่ เชนิต ตายในสนามรบ
เออ
อีกคนที่อยู่แถวๆด้านด้านทิศใต้น่ะ
อืม
ที่ปฏิวัติปุ๊บแล้วก็ยึดไอ้คลังน้ำมันของอเมริกาหมดเลยน่ะ
อืม
มีอยู่วันหนึ่งพาทหารไป สร้างบ้านให้ราษฎรในกรุงอะนะ
อืม
ผมก็จำไม่ได้กรุงอะไร ท่านก็ใส่ชุดทาสีทาสีให้ใหม่
ตกลงเดี๋ยวที่ถามที่พูดนี่จำอะไรได้บ้างมั้ย
<laughs> ไม่ไอ้ที่จำได้เป็นแม่กำลังจะบอกว่า
โอ้ ที่พูดนี่อะไรนะอะไรนะหมดเลย
กำลังจะบอกว่าเวลาทหารเขาปฏิวัติเนี่ยเขาจะคำนึงถึงคนยากคนจนเป็นอันดับแรก
เออใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเชไม่ว่าจะคาสโต
อืม
ไม่ว่าจะเป็นไอ้แกดดาฟีนี่นะ
กัดดาฟีนี่เมืองของเขาเนี่ย
นักปฏิวัติในดวงใจผมนี่แหละ
คนของเขานี่จะมีบ้านอยู่หมดและจะไม่จนและมีการศึกษา
ใช่ แม้แต่ใครนะที่ที่อเมริกาจับได้นะ
มีศาสนาหมด
อิรักอิหร่านนี่อะไรนะคนนั้นนะ
เอออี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 อิรัก
อิรัก
อืม
ซัดดัมฮุสเซนเหรอฮะ
ซัดดัมฮุสเซนไปดูประวัติเขาสิ
ครับ
ปฏิวัติเสร็จเขาช่วยประชาชนก่อนนะ
ครับ
ให้ให้คนมี
นักปฏิวัติทหาร
มีหมอ
อืม
มีแพทย์มีโรงเรียนโรงพยาบาล
ครับ ที่ที่ที่มองมองดูจริงๆนะ
เอาจริงๆ
ฮะ
ถ้าว่ามี ปฏิวัติแบบทหารขึ้นมาบริหารประเทศชาติเนี่ยเริ่มจากให้ประชาชนมีที่อยู่ที่อาศัย
ใช่
มีที่ทำกิน คือเป้าหมายคือประชาชนมีความสุข
ครับ
แต่ว่าในระบอบของประชาธิปไตยที่ โม้กันนักประชาธิปไตยโกหก
ครับ
คำว่าประชาธิปไตยของนักการเมืองคือจะโกงนั่นแหละ
อืม
อ๋อ
จะกินอย่างสบายนั่นแหละ
เขานึกถึงอะไรก่อนรู้ไหม
โดยอ้างโดยอ้างประชาธิปไตยคือก็คนหมู่มากไงฮะ
อืม
คนหมู่มากคือเสียงข้างมากไง
ฮะ
ถ้าคนเสียงข้างมากแต่ถ้าหมาก็หมาหมู่ไง
ไม่ แล้ว ถ้าประชาธิปไตย
พอมันมีระบบหมาหมู่เมื่อไหร่เนี่ยจะทำอะไรก็กินได้โกงได้สบายแล้วอ้างว่าประชาธิปไตย
ครับ
ที่ผ่านมาเรามีที่ไหนแล้วครับ
อืมอาจารย์ครับ
มีแต่ระบบหมาหมู่
เขาจะนึกถึงเพราะว่านะถ้าเกียรตินะที่มาจากการเลือกตั้งต่างๆไอ้
อืม
ประเภทเลือกตั้งนั่นแหละจะซื้อเสียงไม่ซื้อเสียงโกงไม่โกงนี่
อืม
เขาจะคำนึงถึงผลประโยชน์ของ นายทุนพรรคเป็นหลัก
ครับผมกำลังจะมองไงครับว่าวันนี้ที่เราพูดถึงประชาธิปไตยกันคือเสียงส่วนมากบางทีเสียงส่วนมากเนี่ยไม่ได้ถูกต้องแต่มันก็ชนะนี่คือประชาธิปไตยที่มันอยู่บนหลักของความถูกต้องหรือความถูกใจผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน
ไม่ใช่ เออ อืม ก็ก็มันผมถึงเปรียบเทียบกับสัตว์ชนิดหนึ่งคือว่าประชาธิปไตยแบบหมาหมู่
อ่า อืม
คือหมาเยอะกว่า
อืม
ไอ้ตัวน้อยกว่าเขาต้องวิ่งหางจุกตูด
ครับ
ใช่ไหม
เหมือนอาจารย์หมูอย่างเงี้ยสมมติสมมติสมมติว่าสมมติฐานว่าโลกเนี่ยกลม
อืม
อ่า
ไอ้ไอ้เสียงส่วนน้อยบอกว่าโลกกลมแล้วมันเป็นจริงอย่างเงี้ยแต่เสียงส่วนใหญ่บอกโลกแบนแล้วต้องเชื่อเสียงส่วนใหญ่นั่นนั่นนั่นประชาธิปไตยหรือเปล่า
อืม โหวตมาก็โลกต้องแบน
อ่า
เห็นไหมฮะนี่คือมันการจำแบบเสียงส่วนใหญ่นี่ไม่ได้หมายความว่าจะถูกต้องเสมอ
อืม อ่า
หรือประชาธิปไตยแบบแบบโจรนะ
ไป
<laughs> ธรรมดาก็วันพระนี่เว้นวันนั้นเอ้าโหวตเสียงที่วันนี้จะจะปล้นไหม <laughs> วันพระ
ก็
บางคนว่าเออปล้นวันนี้แหละเพราะเจ้าของบ้านไปจำศีล
ฮะ
มันมันนั่งบริหารบ้านเมืองกัน
อย่างอย่าง
จะถามว่ามีจะมีไอ้ไอ้เรื่องเกี่ยวกับมาผิดกฎหมาย
อืม
ผิดจริยธรรมอบายมุข
ครับ
สู่แห่งความฉิบหายก็ต้องถามประชาชนเอาไม่เอาเนี่ย
อืม
เอาไม่เอา
เมื่อมันไม่ดีเมื่อมันไม่ดีมาถามเอาไม่เอาเนี่ย
ถาม
เนี่ยอาจารย์ยกตัวอย่างบอกว่าอย่างในในอิรักเองซัดดัมฮุเซน
ฮะ
ไอ้สดัมมุเซน
เขาทำประโยชน์ให้กับคนคนในอิรักนะครับและตอนนี้ทางอเมริกาเองประเทศมหาอำนาจไปบอกว่าเขาเป็นผู้ก่อการร้าย
คนบ้านเขา ใช
สังหาร่เขาเรียบร้อยแล้วถามว่าคนในอิรักตอนนี้กินดีอยู่ดีหรือยังในเมื่อ
โอ้โห
โอ้ย
รัฐบาลอเมริกาเองก็เข้าไปดูแลจัดระเบียบความยากจนของคนในอิรักก็ยังมีมากกว่าตอนซัดดัมอยู่ด้วยซ้ำไป
ตอนนี้แห่ไปประเทศกรีซประเทศอิตาลีเนี่ย
ฮะ
ตีเขาระเบิดเถิดเทิงหมด
ไม่รู้กี่แสนคน
ฮะ
เพื่อจะแทรกแซงไงผมบอกไอ้ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยผมไม่เชื่อหรอกว่าจะบริสุทธิ์ใจบ้านเราตั้งแต่ปีปีเจ็ดห้ามาใครได้ประชาธิปไตยไหมผมถามก็ตีเมียไม่ใช่แบบหมาหมูทั้งนั้นแหละ
หมาหมู
เพราะพวกเองตัวเข้าไปตัวรวมตัวไปบริหารบริหารเสร็จแล้วก็เอาเปรียบเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติไปใส่กับพวกตัวเองร่ำรวยกันไปแถวถามว่าประชาชนวันนี้คนเดิมยังนั่งอยู่ในหมู่บ้านตัวเองไม่เคยโผล่ไปอำเภอไหนเลยสักอำเภอหนึ่งก็มีตั้งแต่ปู่ทวดปู่อะไรมาเนี่ยฮะประชาธิปไตยนะฮะแล้วว่าวันนี้ที่บอกสภาหมาหมูนะอย่าเถียงนะครับ
ใช่ เยอะ
อืม
ถ้าไม่ใช่หมาหมูวันนี้ทุกสิ่งอย่างประยุทธ์จะมาเลิกทำไม
วันนี้เกินครึ่งนะ
อ้าว
ฮะ
ผมว่าเกินครึ่งประเทศหรือว่าสามสิบไม่น้อยกว่าสามสิบล้านคนไม่เคยเอานิ้วเนี่ยไปจิ้มน้ำทะเลนะมาแตะที่ลิ้น
ฮะ
ทำไมอ่ะ
นะครับไม่มีค่ารถ
อ๋อโอ้โหคุณสมบูรณ์จับมือหน่อย
เอาจริงๆ
คุณคุณเล่นคำชนิดที่เราอึ้ง
ฮะ
อ้าว
เราอึ้ง
แล้วสังเกตสังเกตไหม
จะพูดแค่